แป๊บนึงนะ หามุมก่อน หามุมสอยก่อน ขี้โกงอ่ะขี้โกงอ่ะเอาเพื่อนมาลุมขี้โกง 1 รุม 2ไอ้เหี้ย
An enemy has been defeated.
กูก็ไม่ชะล่าใจโอ้ย ไอ้ลิงเก็บตก
Your team has destroyed a tower.
ลิงมันแค้นกูมากหรือเปล่าวะเนี่ยป้อมไม่กันเอาแต่กู ถามจริง มึงแค้นกูขนาดนั้นเลยเหรอวะ ถึงแม้มึงจะแพ้มึงก็เอากูให้ได้ใช่เปล่า ถามจริง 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 พระเอกตายตอนจบ โอ้ จะหล่อแล้ว เมื่อกี้จะหล่อแล้ว โอ้หมดหล่อเลยกู โอ้โห ความหล่อกูที่สร้างมาหายไปในพริบตา